ของแต่งเกือบ 40,000 นะกับเจ้า VIOS 1.5G ตัวท็อปสุด ปี 2014 คันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 5,000 เท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูกันต้องบอกว่าเฮ้ยสวยมากกับรถปี 2014 เนี่ย สภาพแบบนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆดูรถปี 2014 คันนี้วิ่งอยู่ 160,000นะก็ใช้งานปีละไม่ถึง 20,000 นะดูเครื่องเฮ้ยห้องเครื่องไม่มีรอยเยิ้มเลย ไม่มีรอยเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้นเลย ดูสภาพดิ เจ้าของเก่าดูแลรถดีมากจริงๆอ่ะ ที่บอกว่าของแต่งนะครับตัวนี้เปลี่ยนโช้คเป็นของคาลิเบอร์มานะแบบปรับได้มูลค่าตัวนี้ต้องมี 20,000 บวกๆแน่ๆมาดูตรงอื่นกันไฟหน้าตัวนี้เป็นโปรเทคเตอร์แล้วมีไฟตัดหมอกให้ด้านล่าง ยางใหม่ๆนะเจ้าของเดิมจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นยาง เป็นแม็กขอบ15นะยางปี 2022 นี่ดอกยางแบบยังโคตรลึกใช้งานได้ยาว กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยว มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถตัวนี้เติม E20 ได้แล้วนะแต่ว่าแนะนำให้เติมเป็น 95 จะดีกว่านะจะดูแลรักษารถได้ดีกว่ากัน นะ แล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ 2 จุดเจ้าของเดิมเปลี่ยนลงเป็นปลายไทเทเนียมมาให้ ดูพื้นที่เก็บของด้านหลังกัน นะโตโยต้านี่ถ้าเปรียบเทียบรถสเปคเดียวกันนี่ต้องบอกว่า VIOS เก็บของได้เยอะที่สุดนะ แต่ดูดิ พื้นที่โคตรกว้างเลย มาดูภายใน นะมีการเปลี่ยนเบาะมาไม่ใช่เปลี่ยนเบาะเปลี่ยนหนังหุ้มมาแล้วนะดูดิเนียบมาก รถปี 2014 ก็มีรอยการใช้งานบ้างนะแต่ว่าเราเปลี่ยนหุ้มให้ใหม่หมดเลย ดูสภาพดิ โคตรสวยอ่ะ เจ้าของเดิมใส่พรมกระดุมมาให้ เรียบร้อยนะสภาพต้องบอกว่าสวยงามมาก คันนี้ออปชั่นมีอะไรให้มาบ้างเลย นะกระจกมองข้างเดี๋ยวโฟกัสก่อนปรับและพับไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะ ก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ เลขไมล์วิ่งอยู่ 160,000นะรับประกันเลขไมล์แท้ รถวิ่งอยู่ปีละไม่ถึง 20,000 กิโลต้องบอกว่าใช้งานไม่เยอะนะครับนะสำหรับรถปี 2014 สามารถเล่น CD ได้นะแต่ CD ก็ไม่ได้ใช้กันแล้ว เล่น AM FM ได้แอร์ยังเป็นแบบไม่ใช่แอร์เป็นแบบออโต้แล้วนะตัวนี้เป็นตัว G เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติดูสภาพภายในดิ นะถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนเบาะมานะเบาะดูใหม่เพราะว่ามันเปลี่ยนมาแต่ว่าดูพวกคอนโซลดิ ดูคอนโซลเฮ้ยไม่มีริ้วรอยเลยนะอันนี้แสดงให้เห็นเลยว่าลูกค้าเก่าดูแลรถดีมากๆนี่ ที่บังแดดเอ้ยยังไม่ได้แกะเลย ไม่ได้แกะด้วยนะ สภาพภายในโอ้โหอยากให้ไม่เห็นด้วยตัวเองอ่ะ ต้องบอกว่าสวยมาก นะลูกค้าเก่าดูแลรถดีมากๆนะประสบการณ์จากที่ผมขายรถมาเนี่ยผมดูภายในเนี่ยผมรู้เลยว่าลูกค้าดูแลรถดีไม่ดีคันนี้ลูกค้าเก่าดูแลรถดีมากแน่นอน นะตัวนี้เป็น VIOS 1.5G ปี 2014 นะมีชุดแต่งพวกโช้คพวกแม็กอะไรเนี่ยมูลค่าต้องมีประมาณ 40,000 แน่นอนคันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องดาวน์นะเช่นกันออกรถ0 บาทได้เลยนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะ รถสวยแบบนี้ผ่อนถูกขนาดนี้นะอยู่ไม่นานแน่นอน